ขอบคุณเพจผู้แปล แปลโดยแครอทชั่งกิโล เกิดใหม่อีกครั้งฉันต้องเป็นผู้อเวกที่แข็งแกร่งที่สุด ตอนที่4
จอมโจรเลเวล1ปีนขึ้นไปแล้ว
อยากเห็นสภาพตอนที่มันทำภารกิจล้มเหลวจังเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่นานนักหรอก
เอ๋
มีอะไร
จอมโจรคนนั้น ไม่ได้ไปทางเขาลู่นี่นา
เขาลูก
มันวิ่งเข้าไปในป่าลึกข้างๆเขาแล้ว
เขาลูกทางสะดวกกว่าก็จริง แต่ระยะทางมันไกลกว่า ทางที่ใกล้ที่หมายที่สุดคือทางตรง แต่เขาลูกค่อนข้างคดโค้ง จุดเริ่มต้น จุดตัด เขาลูก ป่าลึก และที่ไม่มีใครมาทางนี้ นั่นก็เพราะว่าในป่าลึกมีกับดักซ่อนอยู่มากมาย ปีศาจปากใหญ่ เราได้เรียนรู้ทางลัดที่จะไปถึงที่หมายได้เร็วที่สุดในชาติที่แล้ว ทางนี้เราเคยผ่านมานับครั้งไม่ถ้วน และปีศาจพวกนั้นก็คือทางลัดที่เร็วที่สุดนั่นเอง มาแล้ว ข้อมูลปีศาจ ปีศาจปากใหญ่ ปีศาจที่พบเห็นได้ทั่วไปในป่าลึก ถึงจะไม่อันตรายต่อผู้เล่น แต่ก็สร้างความปวดหัวให้ผู้เล่นไม่น้อย การมีชีวิตอยู่ของพวกแก แทงหลัง skill ทำงาน ข้อมูล skill แทงหลัง skill พื้นฐานของจอมโจรปรากฏตัวด้านหลังของศัตรูโจมตีจุดอ่อนอย่างรวดเร็ว ความเสียหายคำนวณจากความเสียหายของศัตรูบวกความเสียหายอาวุธ พลังงาน พลังเวท 30 หน่วย ขอบเขต 1 เมตร เวลา cooldown 20 วินาที แทงหลังความคืบหน้า 80% เป็นกุญแจสำคัญในการเคลื่อนที่ของฉัน ใช้ skill แทงหลังเพื่อความรวดเร็ว คำเตือน ท่านดึงดูดความแค้นของปีศาจจำนวนมาก แทงหลัง cooldown เสร็จแล้ว คำเตือน skill แทงหลัง cooldown เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไหม แทงหลัง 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 แทงหลัง
พวกเธอว่าจอมโจรคนนั้นจะทนได้สักกี่น้ำ มันเลือกที่จะเข้าไปในป่าลึก ก็ต้องเจอปีศาจปากใหญ่อยู่แล้ว
ถ้าให้เข้าทายนะ คิดว่าคงจะไม่เกิน1 นาทีหรอก
สลาดจังเลย นั่นสิ เลเวลมันไม่ถึง3ด้วยซ้ำ ฉันคิดว่าไม่เกิน1 นาทีก็ตายแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้มือใหม่โง่จริงเลย
ไอ้มือใหม่โง่จริงๆเลย รู้ตัวอีกที ปีศาจก็ฝูงใหญ่ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย จุดต่อไปคือเหวลึกยอดเขาหลัวยื่อแล้ว เราจำเป็นต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งถึงจะไปต่อได้ ที่นี่แหละ ถ้าจะอ้อมต้องใช้เวลาอย่างน้อย10 นาที แต่ถ้าเรามีวิธีที่จะข้ามไปได้ละก็ ทางอยู่แค่ข้างหน้าแล้วนะ จำได้ว่าแถวนี้มีก้อนหินใหญ่อยู่นี่นา ตรงนั้นไง ไล่เวลาใช้ไอเทมของเราแล้ว ท่านใช้งานคัมภีร์เพิ่มความเร็วและหลับต้นแล้ว เวลาใช้งาน 9 วินาที แผงหลัง ขอโทษทีนะ แต่ฉันต้องขึ้นไป ให้ถึงด้านบน ความเร็วระดับนี้ต้องถึงอยู่แล้วสิ ผ่านหมอกมาแล้ว เราต้องไปเกาะกิ่งไม้อันนั้นให้ได้ ตอนนี้แหละ บินขึ้น ไปเลย เหลือขั้นตอนสุดท้าย ปีศาจปากใหญ่จะปรากฏตัวขึ้นอยู่ตรงนั้น ใช่แล้วแบบนั้นแหละขอแสดงความยินดี ท่านทำภารกิจปีนเขาสำเร็จ ใช้เวลาทั้งหมด 4 นาที 40 วินาที
ไม่คิดเลยจริงๆ ว่าเธอจะสามารถปีนขึ้นไปบนยอดเขาได้ ภายในไม่ถึง10 นาที ผู้กล้าเอ๋ย เธอสามารถกระโดดขึ้นมาได้ โดยไม่ลังเลใจเลยนะ
ครับ ถ้าผมยังมีความลังเลใจอยู่ แล้วผมจะปีนขึ้นมาถึงยอดเขาได้ยังไงล่ะ
น่าสนใจดีนะ เอ๊ะ เธอคือบุคคลที่มีสิทธิ์สำรวจประจักษ์รุ่งโรจน์นะ
เนื่องจากท่านใช้เวลาต่ำกว่า 5 นาที จึงปลดล็อกภารกิจลับ ประจักษ์รุ่งโรจน์
ประจักษ์รุ่งโรจน์งั้นเหรอ
มีภารกิจลับซ่อนอยู่ในที่แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
จิตใจของเธอทำให้ฉันนึกถึงสมัยก่อน สมัยที่ฉันยังมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นราชา
นี่คือ ผนึกประจักษ์รุ่งโรจน์ตาแห่งความรุ่งโรจน์ที่ถูกผนึกไว้ แผงบันทึกอันลึกลับของผู้ยิ่งใหญ่ ประจำการแต่สาดแสงสว่างอีกครั้ง ท่านปลดล็อกภารกิจลึกลับ เส้นทางรุ่งโรจน์สำเร็จ ตามหาเบาะแสเพื่อเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ ความคืบหน้า 0% ไม่มีคำชี้แจงด้วย ดูเหมือนว่าจะเป็นภารกิจหินสินะ ชาติที่แล้วไม่เคยจะเห็นเจอภารกิจแบบนี้มาก่อนเลย
นี่คือรางวัลที่ได้รับจากภารกิจของเธอ เพราะฉันถูกใจเธอมาก
ชุดสร้างสวรรค์ ไอเทมสำหรับภารกิจปีนเขา ความสามารถของชุด พลังสร้างสรรค์ สร้างความเสียหายต่อปีศาจที่มีเลเวล 5 หรือน้อยกว่า 1,000% ร่างกายสร้างสรรค์ ท่านจะได้รับความเสียหายจากปีศาจที่มีเลเวล 5 หรือต่ำกว่า เพียง-1 หน่วยเท่านั้น
ชุดสร้างสวรรค์จะเลิกใช้งานอัตโนมัติเมื่อท่านมีเลเวล 6
ชุดสร้างสรรค์ อันนี้แหละ ต้องการใช้งานชุดสร้างสรรค์หรือไม่ ใช้เลย
ถ้างั้นภารกิจของฉันก็จบลงแล้ว
คุณปู่คือใครกันแน่หรอครับ คุณปู่คนนี้ดูไม่ธรรมดาเลย
พวกเราได้เจอกันอีกแน่ ถ้านายยังคงจุดสูงสุดในจิตใจเอาไว้
คงจุดสูงสุดในจิตใจเอาไว้งั้นเหรอ
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ ทำให้คนที่อยู่เบื้องล่าง ได้เห็นในความสามารถของยอดฝีมือ
นี่ก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว เขายังไม่ลงมาอีกเหรอเนี่ย
ฮ่าฮ่าฉันคิดว่ามันน่าจะทำภารกิจสำเร็จแล้วกลัวจะขายขี้หน้า ก็เลยไปซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่เลย
ก็นั่นนะสิ อย่าไปสนใจมันเลยน่า เดี๋ยวพี่ๆจะพาเธอไปเดินเล่นดีไหม เฮ้นั่นอะไรนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มนุษย์ต่างดาวเหรอ
เกมบั๊กหรือเปล่า คนนั้นมัน จอมโจรเลเวล1นี่นา
ติดตามก่อนใครได้ที่เพจแครอทชั่งกิโล